สวัสดีค่ะ
อืม
Josie อีสานจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะแล้ว <laughs> มาชวนมากินข้าวกัน
อืมสวัสดีค่ะท่า อันนี้
มาขายของค่ะ มาขายของ ซื้อ กินส้มตำกินข้าวเหนียวส้มตำแล้วซื้อนะกับยาย เนี่ย
มันก็เอามาพอดีนี่
เอาก็เจ้าเอาให้เนาะก็เป็นคนเอาให้
เอาผมใหม่ไป
เอามันฉีกแล้วแล้วจังไดสิประดับ โอ้ยบ่ได้ <laughs> บังบัง
มันก็แกะออกตัว
แกะออกแล้ว
บอกมึงเอานี่บอกมันงามดีนี่
จ้ะ no no it's okay เดี๋ยวขอล้างก่อนข้าวเหนียวส้มตำข้าวเหนียวส้มตำ
อ่า
เอาข้าวเหนียวขอไปใส่แล้ววันนี้
อ่ามึงละ
หิวข้าว หิวข้าวเพื่อนๆมาจ้ามาจ้าตำบัดใดว่าสิกินเจ้าของ ลูกค้าขอซื้อยังบ่พร้อมสิขายกันว่าสิกินก่อนลูกค้าขอซื้อลูกค้าขอซื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวอืมตำเองกินเองนักเลงพอ
ทำกินกินเอง
อืมแกแล้วยาย
เนี่ย
มันบ่อ่อนนะ
เว้ยกูปากน้อยๆอยู่บ้านเอออยากสั่งของมึงมึงจะได้เนื้ออ่อนน้อยๆน่ะ
ไก่ย่างบ่โอเคอยู่
เนื้อน้อยอ่อนๆนะนี่ขอไปยัดซีนใส่
อือฮึ
ขอซีนแล้วก็เอาเฮ็ดหูลิงกันใส่ยัดฟักฟักกันใส่กระเจนรอดหน่อยแล้วก็ยัดที่ในหั่นแล้วก็ต้มใส่กระดูกหมูตัดเป็นท่อน
อือฮึ Hello hello
นางเอ้ยเป็นอย่างนาง
กินข้าวมาเด้อ
กินข้าวกับพี่สั่ง
ตำบักหุ่ง
โอ้เป็นแต่เส้นเนาะ
อืม
โอ้คือ
<laughs>
มามา
ซื้อขิงหลายแท้
เอาไปน่ะเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดพวก
เออเออเออ
มันแก่
สัวไก่
อืม
อันกับแจ่วสักเอาหน่วยน้อยๆอ่อน
โอ้ยไปจกจังไหนอีกโอ้จกกิน
พวกเอาหน่วยน้อยอ่อน
เอาไม่มันออก คนให้กำลังใจมากนะแม่ตู้
กินสั้นอ่ะ เนื้อเนื้อมันอัน
สิตัดสิปาดเอาก็บ่
มีดปาดเอาบริบน้อย
มีดปาดแล้วก็เอาบ่วงหั่น
บ่บ่
บอ
เอามีดจกออก
เพิ่นเพิ่นสอบยำควบ
อือฮึ
เอาเส้นไก่มันกินได้ไหมเว้ยข้าวเหนียวหมูหุงมันนั่นคือคืออ่อนดีแท้อาทิตย์ก่อนนะหุงไม่ได้อาทิตย์แข็งใส่น้ำบางหึงมึงซาวซอสแกงไหมจังหนึ่งมันจังอ่อน
อืม
คือมาขายมื้อนี้
เอาอยู่อ่ะ
กูเทื่อคือบ่มาวันเสาร์
เพื่อมันก็มาเพื่อมันก็บ่มา
เออเอาแต่อันนั้น
ฝนตก
ฝนตกมันบ่มาเขาก็บ่มาเขาก่อนนะย่างขายน้ำเฮือได้สองร้อย
เอาหยัง มักบวบ
สบายดีพ่อตู้
ย่างขายน้ำเฮือนย่างขายเฮือนหมู่
อืม
มะเขือยาวมะเขืออีดๆหั่นโอ้อันนี้สักสีเออบ่สักสีหั่น
เอาอีกวะก็เอาเรื่องนะ
บ่มีมีตัวยาวหั่นก็มี
เอาห่อนๆเนาะ
มีในโต๊ะในโต๊ะเออ
มะเขือได้มีครบหน้ามันไปซื้อสวนพุทธครบหน้า
เออแนวยาวหั่นเราอยากได้แนวยาว
แนวยาวก็มีแนวใดก็มี
ให้ตัวแหล่ซื้อเหล้ากินอีกแล้ว
ฮะ
ตู้แหล่ซื้อเหล้ากินละ
เออ
เรามาก
เรามักเด้ติดเหล้าแล้วหั่นใด
เขาไปจักกินดอกคนละหมาก
บ่ว่าแต่เหล้าทั้งชาทั้งอิหยังเฮ็ดเบิดไฮโลออกเฮโรอีนเฮ็ดเบิดนะ
เอาให้ละอินก็เฮ็ดปะ
เฮ็ดเบิดอะ
โอ๊ยมันจะฟานมังหุงได้เด้
เอาข้าวมาปั้นให้คุณหน่อยนึง
เออเราได้แต่พานมาหุงปิ้งแล้วก็
อย่าหลายอย่าน้อย
ฮัลโหล
บ่ได้ปิ้ง
หนึ่งเอาหน่อยหนึ่งเออนั่นน่ะไปนั่น
เฮ้ยยากเนาะคนงาม Hello handsome We do papaya salad too. What you like mommy? What what she like? She like a mok.
มีหยังหมกปลาบ่หั่น
อืมมกป่าก็แปลกนะ
มกป่ามกบ่มี
เจ้าของบ่เคยกินดิบ
ปลา
เอาไปกินยักอันนะ
บ่เว้าว่ากินดิบบ่ของบ่เคยกิน
ปลาบ่มีกระดูกขันมกป่าอย่าไปมกป่ากระดูก
อืม
ปลาหยังปลาหยังน่ะเจ้า
ปลาดุก
ปลาแซลมอน
หมก
มันก็มัน
โอ้ปลาแซลมอนแซ่บอยู่
อืม เอาหน่อยไหมเอาไปกินแรงเอาอีกบ่
บ่
ไปเอามาอีกสักสองใหม่ไป
บ่บ่
ห่อน
ยังสิกินเบิดบ่ล่ะเบิ่งก่อนกินเบิ่งก่อน
กินหลายแท้ กินมาหมด
กินเบิดแล้วจั่งไปเอาอีก
ไปเหลือละพัน
ๆโลภ
มากับปลาเย็นแล้วก็บ่แซ่บ
แม่นอยู่
กูคันหูกูกิน
ไม่หยัง
ส้มหูปลาแดกหม่ำกูแซ่บแซ่บ
อืม
มึงอย่ามาลองบอกอยู่หันฮะ
หม่ำยัง
หม่ำปลาแดกกู
บ่เคยได้ยิน
กูเฮ็ดเนาะ
สุกอยู่บ่
ซุกอุ๊บซุกเซ็ต
อืมไปเอามาลองดู
ไม่กินของทิพย์หรอก
บ่บ่กินของดิบ
ก็ทะเลาะ กินทะเลาะ
กินแต่ผักดิบยายสิไปเอาหม่ำมาชิมหมู่ค่ะเพิ่นลักตังไว้เพิ่นลักตังไว้แกเป็นลาวเขมรแกเป็นลูกครึ่งลาวด้วยเขมรด้วยพ่อเป็นลาวแม่เป็นเขมรเขาก็พูดได้หลายภาษา อือ Hello hello มึงเจ้าเสือบ่ฝรั่งมาซื้อหมกปลาน้ำข่อยหมกปลาหมกหน่อไม้ฝรั่งมากเอาไปกินกับข้าวว่าซั่น Hello we do papaya salad โอ้เป็นแซ่บอยู่เลยไม่หยังเนี่ย
นี่ ไอ้เรากินจังซั่นน่ะ
ว่าแบ่งเอาหน่อยหนึงตักตักลงเนี่ยมึงเอาบวงตัก
ซ่อนตักเอา
อือฮึ
บักแตงหั่นกูปลูกบักแตงมะเขือน้องก็ให้สองสามถุง
เออ
มะเขือดิบมะเขือข้อมะเขืออย่างบักนาวก็มีหนึ่งซอบบักนาวบักนาวใส่
อ่ะ บอกพอละเอาไปผัวจะซะอ่ะ
อืมมะเขือบ่บ่
บอก
มะแตงกูปลูกคุยเพชรตายกินเพชรกูเอาฟักใส่หอมแดงป้าม่ำกูฟักใส่หอมแดงเอาแต่สิ้นมันปลาคือปลาขาวก็เอาแต่สิ้น
เขาเอิ้นหม่ำไว้เนี่ย อาหารยังเนี่ย
ฟักกูก็ใส่หอมแดงหอม
ลาวหรือ
กระเทียมมั่มเอาไปอบแล้วก็ไปคั่วให้มันสุกกับบักเพชร
อ๋อหม่ำป้าหน่อยนะวะ
บ่ปลาบักใหญ่ใส่ข้าวคั่วอย่าง
อืมอาหารลาวหรืออาหารเขมรเนี่ย
อาหารลาวก็ได้เขมรก็ได้
เขมรก็กิน
อืมเขมรก็กิน
ลาวบ่เคยได้ยิน
ส้มก็ส้มเฮ็ดเอาปลาเฮ็ดใส่ไว้มักไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วใส่เกลือนะใส่เท้ามือคั่นใส่ได้อาทิตย์อาทิตย์สองใส่ข้าวคั่วกดข้าวคั่วน้อยๆให้มันแตกน้อยๆใส่ข้าวคั่วแล้วอาทิตย์ที่สามมาใส่ข่า
อือฮึ อือฮึ Hello
กดข่าใส่นะกดข่าใส่แล้วมาเอาเนื้อปลามาลืบเอาแต่ซีนมาแล้วฝัก
yeah
อืม
two for five honey
เอาเนื้อมันฝักแล้วเอาเอาไปใส่กระเทียมแดงกับกระเทียมขาวคั่ว
take it ไปเอาเงินนั่นน่ะไปเอาเงินนั่นน่ะหาดอนน่ะ
<laughs> ของกันผ่าดอก
อืม
ไม่จ้าว่าคงเอ็ดไป
อืมเอาอืมยังมาแต่ทอนอยู่เว้ยอืมอ่า
อืม
เข้มแม่ยายตัวบักคำใหญ่ๆเข้มแม่กินหม่ำเขมรครับพี่น้อง
มั่มเขมรมั่มลาวฮอแหละกูเฮ็ดคือคนไทยก็เฮ็ดนะคั่วกระเทียมแดงกระเทียมขาวแล้วคั่วบักเผ็ดนะ
หม่ำปลาแดก อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วก็ไปตำเลยแล้วก็ไปเนี่ยตำปลาแดกซะนะแล้วเอาน้ำมันใส่หน่อยประคนนะเบิ่งยูทูบไทยนะ
อ๋อ อืม เนี่ย
อันปลาตุยน่ะเฮ็ดนะ
อืม
มาเด้อข่อยเฮ็ดตำปลาแดกใส่เครื่องใส่หยังก็เบิ่งแล้วล่ะตำใส่คนกับเครื่องแล้วก็เอาไปใส่กับอันน้ำมันใส่หน่อยไปคนใส่ไฟหน่อยนะ
อืม อืม
ให้มันสุก
อืม
แล้วก็เอาน้ำตาลใส่หน่อยนึงเอามาใส่ซุปดิน้ำใส่หน่อยนึง
อืม
เรามันบ่ขาดมันมันมันค่าหลาย
อืม
แต่ค่าหลายหอมแดงหลายคั่วหอมแดงหอมกระเทียมก็หอมแดง
อันบอกกินหรอ
กินหมดล่ะ
เอาอีกวะ
ปีกเดียวบ่ปีกเดียวก็บ่หมด กินหลายตุ้ย
ฮัลโหล เอาแม่นเบิดแล้ว โอ้โอ้ กลับงามๆนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย พระเจ้าย่างบาร์บีคิว